จากสถานการณ์สู้รบของรัสเซียกับยูเครนทำให้เกิดผลพวงที่หลายประเทศต้องตระหนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กรณีสหรัฐเชิญประเทศกลุ่มอาเซียนไปร่วมประชุม รวมทั้งการทำข้อตกลงใดๆ ในเรื่องของยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกนั้น ทั้งนี้เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม นายไพศาลพืชมงคล อดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรี พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ได้โพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กถึงเรื่องราวดังกล่าวไว้อย่างน่าสนใจ ชวนติดตามหลายข้อความต่อเนื่องว่า ด่วนมากหนึ่ง อินโดนีเซีย ประเทศอาเซียนที่ใหญ่ที่สุด ไม่ยอมอยู่ใต้อานัตของนักล่าอาณานิคม ได้ติดต่อค้าขายร่วมกับรัสเซีย อิหร่าน และจีนอย่างใกล้ชิด ล่าสุด อินโดนีเซียได้ยกระดับการติดต่อค้าขายกับอิหร่าน โดยตกลงซื้อขายด้วยสกุลเงินของทั้งสองประเทศได้โดยตรง นั่นคือไม่ต้องใช้เงินดอลลาร์ของสหรัฐอีกแล้ว สอง เดิม อินโดนีเซียมีความสัมพันธ์กับสหรัฐอย่างแน่นแฟ้น ต่อมาได้เกิดขบวนการแบ่งแยกดินแดน ติมอร์ตะวันออก โดยได้รับการสนับสนุนจากนักล่าอาณานิคม และแยกเป็นประเทศติมอร์ตะวันออกได้สำเร็จ หลังจากนั้นได้เกิดเหตุการณ์แบบเดียวกันกับอาเจอีกเมืองหนึ่ง อินโดนีเซียไหวตัวทัน จึงหันไปจับมือกับรัสเซียและจีน จึงสามารถป้องกันรักษาเอาไว้ได้ นับแต่นั้นมา อินโดนีเซียก็มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับรัสเซีย จีน อิหร่าน อย่างแน่นแฟ้น สาม แม้อินโดนีเซียจะเป็นประเทศใหญ่ที่สุดในอาเซียน และมีความสำคัญในอาเซียน แต่นาโต้สอง รู้ดีว่าอินโดนีเซียไม่เล่นด้วย ดังนั้นจึงไม่กำหนดให้อินโดนีเซียเป็นแกนหลักของนาโต้สอง สี่ สำหรับมาเลเซียเป็นประเทศอิสลาม นับถือนิกายซุนี สำนึกคิดดี เช่นเดียวกับอินโดนีเซีย และดำเนินนโยบายต่างประเทศไปในทิศทางเดียวกัน ดังนั้นจึงหมายความว่ามาเลเซียก็จะมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับรัสเซีย จีน อิหร่าน เช่นเดียวกับอินโดนีเซียด้วย ต่อมาอดีตกรรมการผู้ช่วยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณยังโพสต์ข้อความอีกว่า งามหน้าแล้ว คนไทยแห่ปลื้มชื่นชมนายกลาว สั่งนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียมาแก้ค่าครองชีพ ล่าสุดวันที่ เก้า พฤษภาคม นายไพศาลออกมานำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการส่งออกของไทยไปยังประเทศจีน ที่มีการตั้งข้อสังเกตถึงสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นว่า ด่วน จีนกำหนดให้ขนส่งผลไม้จากไทยไปจีน ต้องไปส่งเข้าทางท่าอากาศยานเมือง หนานหนิง มณฑลกวางสี หนึ่ง สินค้าเกษตรและผลไม้ไทยส่วนใหญ่จะขนส่งไปที่มณฑลกวางตุ้ง ซึ่งมีประชากรกว่า หนึ่ง ล้านคน และต้องการบริโภคผลไม้ไทยมากที่สุด การขนส่งผลไม้ไทยทางอากาศไปจีน จึงขนส่งจากกรุงเทพหรือเชียงใหม่ ไปยังท่าอากาศยานกวางตุ้ง ซึ่งสะดวกและระยะทางสั้นที่สุด สอง แต่เมื่อเกิดเหตุนาโต้สอง กรณีไทยทำความร่วมมือด้านความมั่นคงกับญี่ปุ่นล่าสุด จีนก็ได้กำหนดให้การส่งผลไม้ไทยไปยังจีนทางอากาศ ต้องไปส่งที่ท่าอากาศยานหนานหนิง มณฑลกวางสี เป็นการเพิ่มเวลา ระยะทาง และค่าใช้จ่าย รวมทั้งความไม่สะดวกต่างๆให้แก่ไทยอีกมาก เพราะเมื่อขนส่งไปยังหนานหนิงแล้ว ก็ยังต้องขนส่งต่อไปยังมณฑลกวางตุ้งอีก สาม การใช้เมืองหนานหนิงมณฑลกวางสี เป็นศูนย์ขนส่งผลไม้เข้าไปยังจีนนั้น ผลที่แท้จริงก็คือ ตัดไทยออกจากการเป็นศูนย์กลางผลไม้ไปยังจีน เป็นการสนับสนุนให้เวียดนาม เป็นศูนย์กลางการส่งผลไม้เข้าสู่จีน พูดกันให้ชัดๆก็คือ ตัดประเทศไทยทิ้งออกไปนั่นเอง ดังนั้น เรื่องนี้จะต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจน ว่าเป็นผลกระทบจากนาโต้สอง จะได้ไม่ถูกพวกตีกินหลอกลวงให้ไขว้เขวอีก ด้านนายนันทิวัฒน์สามารถ อดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติ โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กในหัวข้อ นาโต้สอง ขอเพิ่มเติมเรื่องนาโต้สอง เอาให้ชัดเจน จะได้ไม่คาใจ แรกสุดอยากจะเล่าว่า ไทยไม่ใช่ประเทศเดียวที่จะไปร่วมประชุมกับผู้นำอเมริกัน แต่ไทยและกลุ่มอาเซียนได้รับเชิญจากไบเดนให้ไปร่วมประชุม ลุงตู่ไม่ได้วิ่งไปขอให้เขาเชิญ มีเพียงพม่าประเทศเดียวที่ไม่ได้รับเชิญ และผู้นำฟิลิปปินส์ที่จะไม่ไปเพราะติดเลือกตั้งในประเทศ เรื่องที่สอง งงๆกับวิธีคิดที่ว่าการไปอเมริกาจะเป็นการชักศึกเข้าบ้าน วิธีคิดอย่างนี้ถูกต้องหรือไม่ ไทยไม่ได้มีความขัดแย้งกับประเทศใด เราดำเนินนโยบายเป็นมิตรกับทุกประเทศ ไทยพยายามถ่วงดุลอำนาจ ไม่ได้เป็นศัตรูกับประเทศใด ไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งกับประเทศใด เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศจีน ที่หลายคนเป็นห่วง ไทยมีความสัมพันธ์กับจีนใกล้ชิดลึกซึ้งในทุกระดับ อยากจะเล่าให้คนไทยได้ทราบ ไทยได้ทำข้อตกลงกับจีนที่เรียกว่า ความร่วมมือเชิงกลยุทธ์ที่ครอบคลุม เป็นความสัมพันธ์ เป็นหุ้นส่วน ความร่วมมือทางยุทธศาสตร์อย่างรอบด้าน แปลเป็นไทยง่ายๆคือ หุ้นส่วนรอบด้าน และจีนสนับสนุนไทยในการย้ายฐานการผลิตมายัง อี อี ซี จีนสนับสนุนบทบาทนำของไทยในอาเซียน และไทยยังสนับสนุนโครงการ Bird and React Initiative ของจีน ที่สำคัญ จีนไม่เคยเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของไทย ความสัมพันธ์ไทยจีนเป็นความสัมพันธ์พิเศษที่หลายประเทศอิจฉา ไทยดำเนินนโยบายเป็นมิตรกับทุกประเทศ ไม่เป็นศัตรูกับใคร และไม่ก้าวขาเข้าไปค่ายใดแน่นอน